สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราจะพามาชมตัวยางนะครับ ขนาด หนึ่งจุดเก้า สำหรับล้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นยี่ห้อ Pro-Line นะครับ แล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ของ บี เอฟ นะครับ มาทำเป็นยางรถสเกลนะครับ อันนี้เป็นยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กว้าง สี่สิบห้า นะครับ ความกว้าง สี่สิบห้า อันนี้เป็นรุ่น เค เอ็ม สาม นะครับ เป็น บี เอฟ เค เอ็ม สาม แล้วก็สามารถที่จะเห็นรุ่นนี้นะครับ ตามรถออฟโรดของเมืองไทยนะครับ ก็หลายหลายคันก็ชอบใส่ลายนี้นะครับ เพราะว่าดูแก้มยางแล้วมันดุดีนะครับ ของ Pro-Line เนี่ยก็ทำมาตัว เค เอ็ม สาม เนี่ยทำมาน่าจะเป็นสอง สองขนาดนะครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็น่าจะมี หนึ่งร้อยหก นะถ้าจำไม่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวเนื้อยางนะครับ เนื้อยางก็คือ จี แปด ครับ จี แปด ก็เหมาะสำหรับบ้านเรานะครับ เหมาะสำหรับอากาศแบบอุ่นๆเหมือนบ้านเรานะครับ แล้วก็มีแบบที่ก็จะทำที่คนก็ค่อนข้างนิยมนิยมใช้ก็เป็น Predator นะครับ Predator ก็จะเป็นเนื้อยางที่นุ่มนะครับ กว่าตัว จี แปด นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าที่เขาระบุไว้ก็คือ Predator ใช้กับเมืองหนาวนะครับ จี แปด ใช้กับเมืองร้อนนะครับ อันนี้เป็นตัวสีส้มนะครับ เป็นมีจุดสีส้มเนี่ยก็จะใช้กับก็คือสัญลักษณ์คือ จี แปด นะครับ บี เอฟ ก็เป็นยางที่เป็นยี่ห้อของยางนะครับที่มีได้รับความนิยมสำหรับรถออฟโรดนะครับ Pro-Line ก็ได้ไปเอาลิขไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ แล้วก็มาผลิตนะครับ ข้างด้านข้างเนี่ยก็จะเขียนว่า บี เอฟ Goodrich นะครับตัวนี้ Mud Terrain นะครับ ที เอ นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการออกแบบของการของดอกยางเนี่ย เอ่อ เป็นรุ่นที่สามแล้วสำหรับการออกแบบให้ยึดเกาะในโคลนได้ดีนะครับ ก็เขาคุณสมบัติก็คือเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นสามารถที่จะวิ่งบนพื้นที่นิ่มๆนะครับ แล้วก็หรือโคลนนะครับได้ดีนะ Mud Terrain นะครับ ก็คือมันจะวิ่งได้ดี แล้วก็ตัวลักษณะดอกยางนะครับ ก็มีความห่างของดอกยางเนี่ยก็บอกว่ามันเป็น ขนาดความห่างที่สามารถที่จะทำความสะอาดตัวเองได้ก็คือเหมือนถ้าเกิดเราเราวิ่งไปเร็วๆเนี่ยมันก็สามารถที่สลัดตัวโคลนออกไปจากดอกได้นะครับ ก็ด้านข้าง ด้านข้างด้านข้างของแก้มยางเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น เป็นดอกยางนะครับ เพื่อที่เอาไว้จิกด้านข้างเวลาเวลาที่เราจะปีนข้างๆนะครับแล้วก็บนหน้าดอกยางเนี่ย ตรงกลางเนี่ยก็จะมีขีด มีขีดตรงกลางด้วยไว้สำหรับจิกเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ความแน่นของตัว ตัวฟองน้ำเนี่ยก็ถือว่าแน่นพอสมควรเลยนะครับ ใส่กับรถ body แข็งสบายเลยนะครับ ถ้าเป็น body อ่อนก็ต้องแล้วแต่น้ำหนักรถด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของมันก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ขีดหนึ่งสี่ นะครับตัวนี้ Pro-Line BFGoodrich นะครับ เค เอ็ม สาม นะครับ Mud-Terrain นะครับสำหรับวิ่งบนโคลนนะครับเขาบอกว่าบนโคลนก็ได้นะครับแล้วก็ จะไต่บนหินอีกก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับหนึ่งถุงเนี่ยจะมี สอง มียางสองเส้นนะครับราคาหนึ่งสี่เก้าศูนย์บาทนะครับของ Pro-Line ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ มาจัดได้เลยนะครับเพราะว่าเราเล่นรถสเกลมันก็จะมีถ้าเกิดว่าบางคนก็จะชอบยางที่เป็นลิขสิทธิ์นะเพราะว่ามันจะมี มีตัว โลโก้อยู่ด้านข้างนะครับแล้วเราก็เล่นรถสเกลก็แต่งให้มันเหมือนจริงก็อะไรที่มีลิขสิทธิ์เนี่ยคนก็ชอบใช้นะครับเพราะว่ามันก็มี แต่ว่ามันมีอ้างอิงได้ในรถที่เป็นรถจริงนะครับก็ ประมาณนี้ครับ Pro-Line เค เอ็ม สาม นะครับ BFGoodrich นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับของเรามีสี่ช่องทางในการติดตามนะครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดคือชื่อว่า RC Scale thailand นะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับ เอช ดี Alien เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับเดี๋ยวมีขึ้นตอนท้ายให้นะครับ เผื่อฟังไม่ทันนะครับผมเอครับสวัสดีครับ